สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวการปอกทุเรียนกันนี้ผมได้ทุเรียนภูเขาไฟ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีปอกกัน ลอกออกจากทีวีเมื่อกี้แหละ นี่ ลูกนี้ขนาดสองนิ้วเลย นี่เดี๋ยว ยกให้ดูนี่ นี่เลยพูสวยๆเลย เอ้ยเมื่อกี้ผมลองเจาะดูแล้วนะ เจาะสามเหลี่ยมดู เนื้อนิ่มละมันเริ่มลองมันเริ่มใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรา จะมาสอนวิธีปอกให้ ก่อนอื่นนะครับ ลองเคาะดูก่อน เนี่ย ถ้ามีเสียงอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ แสดงว่าใช้ได้ เริ่มปอกได้ละ ไปฟังพ่อค้ามา อ่า ก่อนอื่นนะครับ ปกติอ่ะเขาจะตัดขั้วก่อนนะ แต่ผมอ่ะจะตัดตูดก่อน ว่า เพื่อหารอยแยกมันก่อน ขออนุญาต ใช้ผ้านะ มันคมมาก นี่ผมตัดตูดเพื่อหารอยแยกก่อนนะครับ ดูว่ามันมีรอยแยกตรงตรงพูตรงไหนนะ แล้วเราก็ใช้มีดตรงนั้นน่ะ คือกรีดตามร่องพูไปเลย ไม่มีถุงมือนะ ไม่ใช่พ่อค้าทุเรียน อ่ากรีดตามร่องมาเลย อ่าหันตามร่องมาเลยนะครับ นี่พูที่สอง อ่าร่องที่สามได้แล้ว มาร่องที่สี่โหจะบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟนี่นะ เปลือกบาง เนื้อนุ่ม เม็ดเล็กมากเลยนะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมเคยกินมาแล้วนะ กินที่สวนมาด้วย ระวังมือนะครับ หนามมันแหลมมากนะ พอพอเราหั่นตามรอยแยกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็จะมาใช้มีด ใหญ่เลยแงะเลย จริงๆใช้มีดใหญ่แงะตั้งแต่แรกก็ได้นะ อ่า คราวนี้ตัดขั้วออกนะ
จะได้กินไหมนะ
<laughs> มีเสียงกระซิบมาบอกว่าจะได้กินไหมนะ คราวนี้เราก็ใช้มีด แงะออกมาเลย
ธรรมดานี่ได้กินนานแล้วนะเนี่ย
ยังไงวะ เดี๋ยวนะ คลิปลง
กิ่งว่าเละหมดแล้วมั้งปูข้างใน
ไม่ใช่อย่างนี้นี่แหละ